ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไป ให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉัน ไม่ควรได้รับความรักจากเธอ Oh, yeah. ไม่ควรได้รับความรักจากเธอ
ทักทายนะครับในสัปดาห์นี้ก็ สืบต่อกันเลยนะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของ องค์ประกอบที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานดนตรีนะครับ ในหน้าที่ 10 องค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ ครูก็จะอธิบายไปคร่าวๆนักเรียนก็ลองตอบคำถามดูนะครับ องค์ประกอบเนี่ยพื้นฐานของดนตรีมีอะไรบ้างหนึ่งคือจังหวะนะครับ หรือเรียกว่า time 2คือเมโลดี้3คือเสียงประสานนะครับ จังหวะเนี่ยข้อที่ 1 องค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ ครูก็จะอธิบายไปคร่าวๆนักเรียนก็ลองตอบคำถามดูนะครับ องค์ประกอบเนี่ยพื้นฐานของดนตรีมีอะไรบ้างหนึ่งคือจังหวะนะครับ หรือเรียกว่า time 2คือเมโลดี้3คือเสียงประสานนะครับคือเสียงประสานนะครับ จังหวะเนี่ยข้อที่ 1 ก็คือ จังหวะที่เราได้ยินก็คือแบบที่ครูตีจังหวะเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะของ beat ที่มันตกลงไปนะครับ หรือ time เวลาต่างๆนะครับ ที่ครูเล่นกีตาร์ให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ความรู้สึกนะครับในนี้ก็คือความรู้สึกที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องของบทเพลง ซึ่งในทางดนตรีสามารถแบ่งออกได้ 3 ลักษณะนะครับ จังหวะแรกก็คือจังหวะหลักนะครับ จังหวะหลัก จังหวะที่ 2 คือจังหวะของทำนองเพลงนะครับ จังหวะที่ 3 คือจังหวะของบทเพลงนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะแบ่งแยกออกไปใน 1 2 และ 3 นะครับ มันถึงจะเป็นเพลงที่สมบูรณ์แบบนะครับ จังหวะหลักก็คือเป็นจังหวะที่ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเป็นเพลงช้าก็จะดำเนินไปอย่างช้าๆอย่างต่อเนื่องนะครับ จังหวะของทำนองเพลงก็จะเป็นจังหวะที่ดำเนินไปตามความสั้นยาวของลักษณะตัวโน้ตตัวกลมตัวดำตัวขาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยความ สั้นยาวของเสียงนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจังหวะของบทเพลงก็คือเป็นจังหวะที่ดำเนินไปอย่างมีแบบแผนในเรื่องของการเน้นนะครับ สามารถแบ่งออกเป็น 3 แบบคือเพลง 2 จังหวะ เพลง 3 จังหวะ เพลง 4 จังหวะนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนที่2นะครับก็คือทำนองหรือเรียกว่าเมโลดี้นะครับ คือการนำเอาเสียงดนตรีหลากหลายระดับเสียงที่มีความสั้นยาวของแต่ละเสียงนะครับ มาร้อยเรียงให้มันไพเราะขึ้นเมโลดี้อย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นดาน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 าอะไรเงี้ยเหมือนเพลงที่ครูร้องให้ฟังนะครับ อันที่ 3 คือเสียงประสานหรือเรียกว่า harmony เนี่ย harmony เนี่ยมันแบ่งออกได้ 2 เสียงนะครับ ก็คือขั้นคู่เสียงนะครับ ขั้นคู่เสียงคือเสียงประสาน 2 คู่นะครับ ยกตัวอย่างเสียงที่มันเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือขั้นคู่เสียง นี่คือขั้นคู่เสียงนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคอร์ด คอร์ดที่เรารู้จักกันอย่างเช่นคอร์ด C เนี่ยนี่คือคอร์ด มันถึงจะประกอบเป็นองค์ประกอบดนตรีได้ชัดเจนและเพราะขึ้นนะครับผม ในลักษณะนี้นะครับอย่าลืมตอบคำถามมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูจะให้คำถามนะครับ นักเรียนก็ให้ ส่งมานะครับ งานไม่เกินวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ พยายามส่งให้ทันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะมีงานป้อนตลอดนะครับ จนกว่าเราจะ มาเจอกันนะครับผม ไม่วันที่ 5 ก็น่าจะวันที่ 5 แล้ว <laughs> ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าไม่มีใครติดโรคโควิดนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ